มาใหม่ มาใหม่นะคะมาใหม่ เมื่อกี้ไลฟ์มันตัดไปอัตโนมัติ เดี๋ยวครูโชขอแชร์ก่อน มาใหม่นะคะมาใหม่ ใครเข้ามาใครยังอยู่ใครยังอยู่เข้ามา แป๊บหนึ่ง พูดเร็วๆก็แล้วกัน15 นาทีเดี๋ยวครูโชขอแชร์ก่อนนะ อ่ะมาใหม่แป๊บหนึ่ง มาใหม่มาใหม่ ที่ เมื่อกี้ไลฟ์มันตัดไปอัตโนมัติเลย ไม่เปิดเพลงแล้วนะเดี๋ยวจะได้ไปเร็วๆเลย ใครเข้ามาใหม่ ขอบคุณมากนะคะที่ติด ที่ตามเข้ามานะ เดี๋ยวนี้โทรศัพท์มันเป็นถ้า เมื่อกี้มันขึ้นแบบว่าประมาณหน้าจอมันขึ้นมาแบบซูม พอมันขึ้นมาแบบนั้นปุ๊บมันจะตัดอัตโนมัติ มาทักทายกันหน่อย ใครเข้ามาทักทายหน่อยค่ะ เลยนะ ที่ขอย้ำก่อนว่าครูโชจะมาบอกเคล็ดลับ เกี่ยวกับ เหมือนเอาไปคีย์เด็ดที่ครูโชจะสรุปมาให้ว่าวันไหนมันจะเป็นวันโชคดีของคุณก็คือ ครูโชจะพูดท้ายไลฟ์แต่ต้นไลฟ์นี้เดี๋ยวครูโชจะมาให้เทคนิคเรื่องของการโพสท่าก่อนแล้วกันเพราะว่าเรื่องของการโพสท่าเวลาคุณถ่ายภาพอ่ะ จะได้ภาพสวยๆคุณจะต้องทำยังไงโพสยังไงแล้วต้อง มีขั้นตอนยังไงบ้าง คุณจะได้ภาพออกมาสวยๆนะเพราะครูโชเห็นในสัมมนาแล้วครูโชก็ คือจะยืนอยู่ตรงนั้นช่วยตลอดไม่ได้ไงเพราะครูโชก็มีอย่างอื่นให้ทำให้ได้ไปพูดให้ได้ไปจัดการก็เลยไม่ได้ยืน ช่วยตลอดทุกคนนะคะโอเคเข้ามาทักทายกันใหม่นะคะสวัสดีครูรัตตี้จากสวีเดนนะคะสวัสดีครูโช มากๆขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณทุกคนนะคะทุกคนที่เข้ามาทั้งสวยทั้งหล่อเช่นกัน อ่ะไลฟ์นี้ครูโชจะมาแป๊บเดียวแล้วกันเนาะเพราะว่า เวลามันจะหมดแล้วครูโชจะต้องไปเล่นวอลเลย์ไลฟ์นี้นะ ก็ เรื่องของการถ่ายภาพนะคะครูโชจะบอกว่าการถ่ายภาพอะเราถ่ายด้วยอารมณ์ความสนุกได้ก็จริง แต่ท่าที่โพสอะเราจะโพสท่าแบบเล่น ไม่ได้ มันก็ไม่ใช่ข้ออ้างไม่ใช่ข้อห้ามนะคะ คุณสามารถโพสต์แบบเล่นสนุกได้เต็มที่ แต่คุณจะได้ภาพมาแบบนั้น คุณจะไม่ได้ภาพแบบสวยๆที่เอามาทำหน้าเพจ ที่จะเอามาทำเป็นหน้าโปรไฟล์หน้าเพจของคุณ เพื่อที่จะสร้างคอนเทนต์หรืออะไรก็ตาม ถ้าคุณถ่ายแบบสนุก คืออารมณ์ข้างในของคุณมันต้องสนุกอยู่แล้ว อารมณ์ข้างในมันจะต้องสนุก แล้วก็ happy อยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าโพสต์อ่ะ มันจะต้องมีวิธีการโพสต์หน่อย ถ้าคุณต้องการรูปที่มันเท่ๆหน่อย ให้คุณใส่กางเกง ให้คุณใส่กางเกงในการโพสท่านะคะ ให้คุณใส่กางเกง กางเกงมันช่วยอะไรอะ มันช่วยเรื่องมือของคุณ อันนี้เทคนิคนะคะ เทคนิคเอาในคอร์สที่จะเปิดมาบอก แล้วก็ คอร์สที่เปิดไปแล้ว ก็เทคนิคเรื่องมือเนี่ย บางทีเวลาเราถ่ายรูปอะ ไปถ่ายเซลฟี่ไม่ใช่ปัญหาค่ะ อันนี้ครูโชหมายถึงคนที่ไปถ่ายสตูดิโอที่ต้องการภาพเอามาทำเพจ ภาพสวยๆนะ เอามาทำงานทำหน้าเพจทำสร้างแบรนด์ของตัวเองอะ ถ้าคุณใส่กางเกงไปมันจะช่วยได้มาก มันจะทำให้ภาพคุณดูเท่ขึ้น เพราะว่ากางเกงจะมีกระเป๋าใช่ไหมคะ กางเกงมันจะมีกระเป๋า กระเป๋าเนี่ยช่วยได้ ช่วยมือคุณไง เพราะว่ามือเวลาเราถ่ายรูปอะเราจะรู้สึกเกร็งว่ามือฉันจะต้องเอาไปวางไว้ตรงไหนดี จะไปวางไหนดีก็นี่แหละค่ะ กางเกงช่วยได้ อย่างใครจะใส่ชุดสูทในการถ่ายภาพ มันจะมีอยู่แค่2จุดก็คือมือที่วาง ที่หลักๆอยู่กับเสื้อสูทอยู่กับกระเป๋ากางเกงนะคะ อันนี้หลักๆนะ เพราะว่ามือส่วนใหญ่มือเราจะลุกลี้ลุกลนกับมือเราว่าจะทำยังไงดี แล้วมันทำให้ภาพเราเก้งๆก้างๆอ่ะ ครูเดือนบอกขอบคุณ ครูโชนางฟ้าใจดีนะคะ ขอบคุณเช่นกันที่ทุกคนเข้ามานะ ฝากกดแชร์อีกรอบนึงแล้วกันเดี๋ยวไลฟ์ ที่แล้วเดี๋ยวครูโชจะไปลบออกแล้วกันมันจะได้ดูไม่ซ้ำกัน เดี๋ยวครูโชจะไปลบออกงั้นฝากแชร์ไลฟ์นี้เนาะ อ่ะ สำหรับคนที่จะไปถ่ายภาพนะคะ คนที่จะไปถ่ายภาพให้ ถ้าคุณจะเน้นเท่ๆนะ ให้ใส่กางเกงไป ใส่กางเกงจะเอวสูงเอวต่ำแล้วแต่คุณ เพราะว่ามันมีกระเป๋าช่วยเรื่องมือของคุณที่คุณจะโพสท่าอ่ะ เดี๋ยวครูโชจะ เรื่องของการโพสท่า ใช้มือไว้ในกระเป๋า จะเอานิ้วโป้ออกหรือว่า จะเอา นิ้ว มือออกก็ได้4 นิ้ว อันนี้แล้วแต่กระเป๋านะคะ แล้วแต่กระเป๋ากางเกง ถ้ากระเป๋ากางเกงมันสูง ให้เราเอาแค่นิ้วโป้เกี่ยวพอ ถ้ากระเป๋ากางเกงมันต่ำให้เราเอานิ้วโป้ เอานิ้วโป้ออก ไม่ใช่นิ้วโป้เข้าอ่ะประมาณนี้นะคะ ว้าวสวัสดีคุณโรสนะคะจากไทยแลนด์ผมทรงนี้เท่มากค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่คอมเมนต์ให้คอมเมนต์มานะคะก็อยากให้ทุกคนได้เห็นอะไรใหม่ๆครูโชก็หาอะไรใหม่ๆมาให้เพื่อนๆดูกันจะได้ไม่เบื่อตานะโอเค เรื่องของมือนะคะเรื่องของการโพสท่าด้วยมือเราจะเอาไว้ตรงไหนดีส่วนใหญ่ก็กระเป๋าแล้วถ้าเป็นชุดสูท ถ้าเป็นเสื้อสูทก็ จับ สนุกได้อารมณ์สนุกได้แต่ถ้า คุณต้องล็อกท่าหน่อยถ้าไม่ล็อกท่าช่างภาพถ่ายให้ภาพมันจะออกมาไม่สวยนะอย่างครูโชยกตัวอย่างอย่างคนที่มาสัมมนาที่ซูริกนะไปดูไฟล์ภาพที่เขาเลือกไว้ให้แล้วภาพมันจะน้อยมากส่วนภาพที่แบบเยอะ10กว่ารูป10กว่ารูปพวกนี้มันเป็นภาพที่แบบว่ามันอาจจะแบบสนุกอะด้วยอารมณ์สนุกคุณสามารถเอาไปใช้ได้ในคอนเทนต์ที่สนุกสนานร่าเริงแต่ถ้าคุณจะเอามาทำแบบว่าเฮ้ยคอนเทนต์แบบหน้าเพจสร้างแบรนด์หน่อยบางทีมันจะไม่เข้ากันแล้วคุณก็จะดูรู้สึกว่าเฮ้ยภาพมันออกมาไม่โอเค อันนี้บอกไว้ก่อนนะคะบอกไว้ในเรื่องของการถ่ายภาพสตูดิโอถ่ายภาพที่เป็นช่างภาพเขามาถ่ายไม่ใช่เซลฟี่ไม่ใช่ถ่ายภาพเองถ้าถ่ายภาพเองยังไงเราก็จะได้แค่หน้ากับครึ่งตัวเท่านั้น แต่อันนี้ถ่ายภาพสตูดิโอเรื่องชุดคุณจะใส่ชุดอะไรก็ได้ ชุดสวยแต่เรื่องอารมณ์นี่สำคัญ ชุด bodysuit ก็จะมีท่าชุดชั้นในก็จะมีท่าของเขาโดยเฉพาะโดยที่ถ่ายโพสยังไงให้ไม่ให้มันดูแบบว่าเชื้อเชิญเกินไปส่วนชุดทำงานส่วนใหญ่เราจะเน้นสุภาพเน้นแบบว่ามาดแมนเน้นแบบมีพลังหน่อย ถ้าใครที่อยากจะเพิ่มความสดใสก็แค่ยิ้ม ใช้รอยยิ้มขึ้นมาเรื่องมือมันจะมีการแบบ แล้วแต่คอนเทนต์ของคุณนะแต่ละครั้งเวลา ก่อนที่คุณจะไปถ่ายภาพอ่ะคุณจะต้องมีอยู่ในหัวอยู่แล้วว่าคุณต้องการที่จะเอารูปไปใช้อะไรบ้าง ต้องการเอารูปไปใช้อะไรบ้างคุณต้องรู้ประมาณคอนเทนต์เรื่องที่คุณจะทำเอามา แล้วบอกช่างภาพ แล้วเขาจะช่วยปรับให้เรื่องท่าเรื่องอารมณ์ ภาพที่จะใช้มันจะออกมาสวยนะคะ ถูกต้องค่ะครูโชเก่งมากขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่คอมเมนต์แล้วให้ feedback มานะคะ เพราะเรื่องนี้ครูโชก็ไม่ได้เก่งมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครูโชก็ใช้วิธีการฝึกเหมือนกัน เมื่อก่อนครูโชก็โพสท่าไม่เก่ง โพสท่าแล้วรู้สึกว่า มันแข็งแข็ง ก้างๆครูโชก็ฝึกเอา ดูจากอินเทอร์เน็ตบ้าง แล้วจากความชอบของตัวเองทำไปเรื่อยๆมันจะ feel เองนะคะ ส่วนการโพสต์แบบปกปิดสัดส่วนอะไรของคุณเนี่ย คุณจะต้องฝึกหน้ากระจกของคุณนะ เหมือนครูโชอยู่หน้า เดี๋ยวครูโชปรับไอ้ไฟนี่ก่อน ไฟจักรวาลเพราะส่องหน้าแล้วเป็นลาย สมมุติว่า คุณอยู่ที่บ้านอะหน้ากระจกคุณต้องฝึกการดูช่วงโค้งเว้าของคุณ ดูช่วงโค้งเว้าของคุณว่า ส่วนไหน ข้างไหน ใบส่วนไหนของข้างหน้า ส่วนไหนของใบหน้าของคุณที่คุณชอบ เอาที่คุณชอบก่อน บางคนชอบด้านซ้าย บางคนชอบด้านขวา เลือกเอาด้านที่คุณชอบก่อน แล้วค่อยมาฝึกโพสต์บนหน้ากระจก ถ้าอย่างคุณโพสต์แบบเนี้ย ถ้าคนที่มีปีกเยอะใช่ไหม ถ้าคนที่มีปีกเยอะตรงเนี้ยครูโชก็มี แล้วมันรู้สึกว่ามันห้อยมันอ้วนแบบนี้ครูโชใช้เทคนิค บิดมาอย่างเงี้ย มันก็จะไม่เห็นไอ้ส่วนที่ห้อยนะคะ เห็นไหม อีกวิธีหนึ่งก็คือเอียงตัวแบบนี้ แล้วเอาแขนไปข้างหลัง มันมีเทคนิคเยอะมากที่จะช่วยให้ภาพของคุณออกมาดีเวลาคุณไปถ่ายรูปสตูดิโอนะ อันนี้ครูโชอยากฝากไว้เลยเรื่องของการสื่อสารด้วยภาษากาย มันสำคัญมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่า รูปภาพที่คุณถ่ายออกมาเนี่ย มันไม่ได้เคลื่อนไหว มันไม่ใช่ภาพเคลื่อนไหว มันเป็นภาพนิ่ง คุณเลยต้องสื่อสารมาให้มันมีพลังมากกว่าที่คุณยืนอยู่ตรงนั้นอะ5 เท่า คือครูโชจะหมายถึงว่าคุณต้องจริงจังอะ ถ้าคุณจะถ่ายภาพสตูดิโอออกมาแล้วสื่อความรู้สึก สื่อพลังมันออกมาผ่านภาพนิ่งอะคุณจะต้องใส่พลังเพิ่มขึ้นไป5 เท่า และคุณจะต้องจริงจัง จริงจังกับท่าโพสแต่ไม่ได้ทำให้เก่งนะ จริงจังคือเวลาคุณเปลี่ยนท่า คุณก็จะต้องมีการล็อก ต้องมีการล็อกคอล็อกแขนล็อกท่าหน่อยค้างไว้เพื่อให้ช่างภาพเขาจับภาพได้ถ้าคุณเปลี่ยนท่าแบบว่าแบบเล่นตลอดแบบเนี้ยมันไม่ใช่วิดีโอเขาช่างภาพเขาจับไม่ได้ช่างภาพเขาจับไม่ทันนะคะส่วน เอาวิธีการล็อกยังไงครูโชจะบอกอ่ะอย่างนี้1 2ล็อก1 2ล็อก1 2ล็อก เห็นไหม ใครตามทันบ้างใครตามทันบ้าง คือแบบ ถ้ามือไม้มืออยู่ข้างล่าง1 2มันจะแบบ1 2ล็อก คาไว้1 2ล็อก ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยสวัสดีค่ะ ครูทีน่านะคะจากสวีเดนสวัสดีครูโชผู้สวยทรงพลังมากค่ะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณเช่นกันนะที่ส่งพลังให้กันโอเคเรื่องโพสท่า จริงๆแล้วอ่ะครูโชก็ คือ สวยแล้วอ่ะวันนี้จะให้คอนเทนต์อะไรดีจะให้ความรู้อะไรกับพวกคุณดีครูโชมาให้เกี่ยวกับการโพสท่าก่อนการโพสท่าก่อนและครูโชจะสรุป แล้วนะคะสรุปท้ายนี้ คุณจะรู้ได้ไงว่าวันไหนมันเป็นวันโชคดีของคุณ ใครรู้บ้างสรุปมาให้หน่อย แต่ วันที่โชคดีที่สุดสำหรับคุณคือวันที่คุณตัดสินใจ จริงไหมคะจริงไม่จริง วันที่คุณ โชคดีที่สุดคือวันที่คุณตัดสินใจ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามตัดสินใจที่จะลงมือทำอันนี้ตัดสินใจที่จะสำเร็จตัดสินใจที่จะโชคดี เพราะการที่คุณตัดสินใจอ่ะ การที่คุณเริ่มตัดสินใจนะ อะไรเริ่มหมุนจักรวาล จักรวาลเริ่มหมุนทุกอย่างเริ่มล็อกตัวคือแบบว่าตัดสินใจโป๊ะแล้ว ไอ้สิ่งที่คุณกำลังกังวลไอ้สิ่งที่คุณกำลัง ลังเลสงสัย มันโป๊ะแล้วว่าโอเค ฉันตัดสินใจแล้วและทุกอย่างมันจะเริ่มหมุนทุกอย่างมันจะเริ่มทำงาน นะทั้งในตัวคุณและสิ่งรอบตัวทั้งจักรวาลมันจะเริ่ม ทำตามในสิ่งที่คุณตัดสินใจ นะคะว้าวว้าวโอ้ยชอบแพงมากขอบคุณมากเลยค่ะครูแคทเธอรีนบอกมาใหม่ใช่ค่ะเมื่อกี้ไลฟ์ตัดไปอัตโนมัติสงสัยเขาบอกว่ามันไลฟ์คงไม่สวยเท่าไหร่เลยให้ไลฟ์ใหม่ <laughs> เราคือผู้โชคดีในทุกๆวันใช่ค่ะคุณรู้ไหม ทุกๆวัน ทุกๆวินาทีทุกๆชั่วโมง คุณตัดสินใจ ตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะเดินไปทางไหนไม่ว่าคุณจะไปซื้อกับข้าวไม่ว่าคุณจะกินอะไรคุณก็ต้องตัดสินใจเหมือนกันว่าวันนี้ฉันจะกินพิซซ่าหรือว่าวันนี้ฉันจะกินสปาเกตตี้ คุณก็ต้องตัดสินใจเช่นกันเห็นไหมคะทุก กระบวนการทุก การเคลื่อนไหวทุกการหายใจของคุณคุณยังต้องตัดสินใจเลย แค่หายใจคุณยังต้องตัดสินใจเลยว่าโอเค ฉัน ตัดสินใจนะว่าฉันจะต้องหายใจ ถ้าฉันกั้นหายใจเกิน1 นาทีนะฉันจะต้องตายฉันก็ตัดสินใจว่าฉันจะต้องหายใจ จริงไหมคะการตัดสินใจไม่ใช่เรื่องยากเลยนะบางคนได้ยินคำว่าตัดสินใจตัดสินใจ เฮ้ยฟังแล้วมันเหมือนแบบทฤษฎีมันเหมือนทางการ มันเป็นอะไรที่ทางการไปหน่อยมันยากเกินไปหรือเปล่าการตัดสินใจคุณทำอยู่แล้วทุกวันทุกวินาที ทุกกระบวนการของชีวิตคุณทั้งนั้นนะคะ อ่ะ ใครแล้วมาโอเคสวัสดีคุณกันนะคะครูกันสวัสดีครูโชว์ ใครหัวใจมารัวๆขอกรี๊ดหน่อยนะคะกรี๊ดให้ครูน็อตหน่อยครูน็อตมาครูน็อตมา อย่าพูดดังไปครูน็อตมา ส่งหัวใจครูน็อตหน่อยเร็ว <laughs> จริงค่ะครูโช สวัสดีคุณนินนะคะสวัสดีพี่นินจากสวีเดนวันนี้ครูโชมาให้ ครูโชมาสรุป key ให้แล้วกันสรุป key หลัก วันที่ คุณจะโชคดีที่สุด คุณโชคดีทุกวันแล้วแต่วันที่คุณจะโชคดีที่สุดคือวัน ตัดสินใจ เพราะการตัดสินใจของคุณมัน อยู่ในทุกสถานการณ์มันอยู่ในทุกวันมันอยู่ในทุกโมเมนต์ของคุณอยู่แล้ว คุณจะหลีกหนีคำว่าตัดสินใจไปไม่ได้ คุณจะหาอะไรทานวันนี้จะกินพิซซ่าที่คุณตัดสินใจมาก โอเค เราเลยรู้ ขอบคุณมากเลยค่ะ ใหม่ อะไรใหม่หาตรงใหม่มาให้ เพื่อนเพื่อนได้ชมในไลฟ์เลยว่า คุณโชว์สไตล์เนี้ยหาอะไร ของครูโชอีกหนึ่งอย่างนะคะในการออกกล้องเดี๋ยวครูโชขอทรงผมกรีดมาเลยมาแบบ ว่าปาดเจลมาเลยนะคะ <laughs> ว้าวสอนแพง ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ครูโชได้เรียนรู้มาจากอาจารย์บัณฑิตครูโชได้เรียนรู้มาจากครูน็อต เรียนรู้จากประสบการณ์ตัวเองแล้วทุกอย่างมันเข้าล็อกมันตกผลึก ลงมา อยู่ใน ข้อคิดความรู้ที่ครูโชมาแบ่งปันให้ ถ้าครูโชเรียนรู้อย่างเดียว แล้วมันไม่ มา ตกผลึกในตัวครูโชเลยไม่ได้มากระทบเลยว่าฉันเคยมีประสบการณ์นี้นะฉันเคยทำนะ ฉันเคยผ่านมา ครูโชจะเอา พูดแบบให้พลังแบบไหน ได้เรียนมา ผ่านความรู้สึกให้ประสบการณ์ตัวเอง ได้ฟัง การอ่านหนังสือผู้ฟังเท่านั้น แต่ เมื่อใด พูดแล้ว ยกตัวอย่างแล้วส่งพลังให้เต็มที่ว่าคุณรับพลังความรู้สึกนั้นได้นั่นแหละหมายถึงโช ทำแล้วกับ นะคะที่ส่งพลังให้ได้นะ เน็ตสะดุดค่ะน่าจะเน็ตสะดุดโชก็ โอเคช่วยกันแชร์เน็ตสะดุดเป็นอะไรแค่เสียงรู้สึกมันน่าฟัง เป็นอะไรแค่เสียงรู้สึกมันน่าฟังเสียงไม่ค่อยดีเลยค่ะอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยสะดวก เดี๋ยวครูโชถอด โอเคดีขึ้นไหมคะ ดีขึ้นเนาะเรื่องไมโครโฟน ครูโชถอดไมค์ออกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวครูโชดูเวลา34 นาที 40เนาะเดี๋ยวครูโชจะได้เตรียมตัวไปเล่นวอลเลย์วันนี้ออกมา <laughs> ร้อนเลยร้อนเลย ออกมาอีกรอบนะเมื่อกี้รอบแล้วหลุดไป ใครเข้าใจมั่งไหมคะใครเข้าใจไหม ไม่คุณเรียนรู้อะไรมาก็ตาม แล้วคุณยังไม่เคย เอาสิ่งที่คุณเรียน มาลงมือทำ หรือเอามา ประกอบกับประสบการณ์ที่คุณมี เอามาสังเกตเอามาทบทวนกับประสบการณ์ที่คุณเคยผ่านมามันจะไม่ตกผลึกถ้าไม่ตกผลึก inner ของคุณในการพูด inner ของคุณในการส่งต่อ มันได้แค่ 50% ถ้าเรื่องไหนปุ๊บมันมาจี้จุด ที่คุณเคยผ่านประสบการณ์มาแล้ว เขาจะเรียกว่าตกผลึกแล้ว คุณสามารถเอามาพูดแล้วส่งพลังให้ได้เต็มที่ แล้วคนรับนะ คนรับเขาจะรู้เลยว่าพลัง ที่ส่งมามันอินจริงๆนะคะ เข้าใจค่ะครูโชขอบคุณมากๆเลย เสียงดีขึ้นไหมคะ เพราะว่าครูโชถอดไมค์ออกแล้ว ก็เมื่อกี้จะพูดอะไรนะ เทคนิคของครูโช อ่ะโอเคครูโชให้เทคนิคเพิ่มเติมนะ ให้เทคนิคเพิ่มเติมว่า ครูโชทำอะไรที่จะ เป็นแรงผลักดันให้ครูโชออกมาไลฟ์ ครูโชหาเทคนิคนี้ก็คือหาอะไรใหม่ๆครูโชหาลูกเล่นอะไรใหม่ๆถ้าไม่ใช่เรื่องไอทีไม่ใช่เรื่องเทคนิคไม่ใช่เรื่อง เทคโนโลยีครูโชก็จะหาอะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นฉากหลัง ไม่ว่าจะเป็นป๊อป ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวการแต่งหน้าหรือทรงผมอ่ะวันนี้ครูโชทำทรงผมใหม่มา เป็นทรงผมเดิมนั่นแหละแต่ทำแบบใหม่ ทำแบบนี้อยากให้หลายๆคนได้แบบว้าวกับสิ่งที่ครูโชทำ ด้วยครูโชก็ว้าวกับตัวเองโอเคงั้นฉันออกมาไลฟ์นี่คือสิ่งที่ มันเป็นแรงขับเคลื่อนที่แบบให้ฉันอยากออกมาแบ่งปัน บางทีถ้าคุณคิดหัวข้อไม่ออกถ้าคุณ ไม่มีคอนเทนต์ไม่รู้จะเอาหัวข้ออะไรมาแบ่งปัน ให้ยึดสิ่งที่ เป็นอะไรใหม่ๆแล้วตื่นเต้น หาอะไรใหม่ๆมาวางหาอะไรใหม่ๆมาฉันอยากโชว์อ่ะฉันอยากให้เพื่อนๆได้เห็นได้มีความสุขได้สัมผัสความรู้สึกนั้นน่ะเหมือนกับฉัน ให้เอานั้นเป็นตัวผลักดัน พอมีจุดนี้แล้วและคอนเทนต์ของคุณมันจะมาเองเข้าใจไหมคะเข้าใจไหมว้าวมากเลยขอบคุณมากๆค่ะดีกว่าค่ะเรื่องเสียงใช่ไหม เสียง โอเค โชว์เดี๋ยวโชว์จะ ไปแล้วนะคะใครยังอยู่ตอนนี้ขอบคุณมากๆเลยที่แชร์ที่กดไลค์กดหัวใจให้ครูโชนะใครที่เพิ่งมา อยู่ ต้นไลฟ์ครูโชให้ในเรื่องของการโพสท่า สิ่งสำคัญที่คุณจะต้องมี ก็คืออารมณ์ inner แต่คุณจะต้องจริงจังนะคะคุณจะต้องจริงจังกับการโพสท่ามันถึงคุณจะได้รูปออกมาสวย ครั้งแรกของคุณโอเคมันเป็นการเรียนรู้ได้มาแบบนี้ สวยแล้วแบบนี้ ก็ มันยอดเยี่ยมที่สุดแหละแต่ครั้งต่อไปของคุณถ้าคุณ ถ่ายรูปที่ไหนแล้วคุณจะต้อง คือคุณจะต้องนะ ถ้าคุณจะต้องจ่ายเงินลงทุนกับภาพมาคุณจะต้องจริงจังกับภาพหน่อยต้องจริงจังกับ สิ่งที่คุณอยากได้คอนเทนต์ที่คุณอยากจะเอามาประกอบกับรูปคุณ ต้องคิดก่อนว่าคุณจะเอาสไตล์ไหน ไม่ควรจะปะปนกันเยอะ ถ้าสไตล์ business ก็ business หมดเลย เพราะมันจะได้เป็นโทนเดียวกัน มันจะได้เป็นแนวเดียวกัน เป็นคอนเซปต์เดียวกัน แต่ถ้าคุณจะไปแบบว่า street fashion แบบนี้ คุณก็จัดแบบ street fashion แบบสบายๆไปเลย มันจะช่วยให้รูปภาพของคุณสวยขึ้น และใช้งานได้มากขึ้นนะคะ โอเค ใช่ค่ะ inner ต้องได้ ใช่ใช่ inner ต้องได้ ความสนุกนะคะ ความสนุกปะปนกันได้ แต่เวลาโพสท่าอย่าเล่น อย่าเล่นเยอะ เพราะเล่นเยอะเนี่ย การเล่นเยอะมันสนุกมันโอเค แต่ภาพเราจะได้มาแบบสนุกสนุกไง เราจะเอาไปใช้งานคอนเทนต์จะไม่ค่อยได้ ว้าวมากเลยค่ะ ว้าวครูโชสวัสดีค่ะ เลิศ สวยเลิศที่สุดขอบคุณโค้ชนิ่มมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลย โอเคครูโชร้อนแล้ว เริ่มร้อนแล้วนะคะ 40 แล้วอ่ะ ก็จบท้ายด้วยประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้จบท้ายด้วยประมาณนี้ ก็เรื่องโพสท่า เรื่องคอ เรื่องคอก็เหมือนกัน อย่ายกหน้าสูง อย่ายกหน้าสูง เพราะมันจะเห็นอะไร มันจะเห็นรูจมูก เห็นอะไรไปหมดเลย ให้คุณใช้แบบว่า ก้ม ก้มหน้าลง อย่าเงยให้เห็นท้องคาง ก้มหน้า ก้มหน้าลงแบบนี้ นะคะ อันนี้คือหลักๆเลย ส่วนโค้งส่วนเว้า เวลาคุณถ่ายภาพ เราอาจจะไม่มีกระจก เราอาจจะไม่มีกระจกดูเวลาช่างภาพเขาถ่าย แต่คุณต้องฝึกนะ คุณต้องฝึกในการโพสท่า ฝึกดูส่วนเว้า ส่วนโค้ง ส่วน อ่ะ เดี๋ยวครูโชว์มันกล้องมันกลับด้านนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ครูโชบอกในเรื่องของการล็อกใช่ไหมร้อนครูโชบอกในเรื่องของการล็อกใช่ไหมล็อกท่า ใครที่เข้ามาครูโชขอพูดซ้ำแล้วกัน การล็อกท่า มันจะช่วยให้คุณได้ท่าเยอะขึ้น ให้ได้ภาพสวยขึ้น เพราะช่างภาพจะมีช่วงเวลาที่จะจับภาพเนาะ มันไม่ใช่วิดีโอ ล็อกท่าก็1 2ล็อก1 2ล็อก1 2คุณจะมันต้องมีการ move ร่างกายของคุณอยู่แล้วแบบว่าโพสไปโพสมาแล้วถ้าสุดท้ายคือเขาเรียกอะไรนะ บริบทสุดท้ายมันจะต้องล็อกค้างไว้อะล็อกค้างไว้ให้ช่างภาพได้ถ่าย ประมาณนี้มันจะทำให้ภาพออกมาสวยขอบคุณมากๆค่ะที่แบ่งปันสวัสดีทุกท่านรอบห้องค่ะสวัสดีคุณรัตนาคนสวยนะคะจากสวิตเซอร์แลนด์จากไวท์เฟลนะคะ โอเคครูโชว์ไปแล้วนะขอบคุณทุกคนมากๆรักทุกคนรักทุกคนวันนี้มาแบบว่า เร่งด่วนเนาะ